ผมทำงานโดยไม่ได้หยุดเลยมาตลอดทั้งปี ดังนั้นผมจึงตัดสินใจว่าเดือนนี้ผมจะหยุด 14 วันครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 นี้เลย สวัสดีครับทุกคนนะครับ ผมทีนะครับ ทุกคนคงสงสัยว่าวันหยุดแล้วทำไมถึงลงคลิปได้ คือนั่นมันเป็นคลิปดองครับทำตั้งแต่ก่อนหยุดแล้ว คลิปนี้ก็เช่นกันฮะ ผมอยากหยุดไปทำอะไรบางอย่าง เช่นการอ่านหนังสือนอนโง่ๆว่ายน้ำไม่ก็เที่ยวทั่วไทยไปเลยนะครับ เริ่มจากการอ่านหนังสือก่อน ผมมีหนังสืออยู่ชุดหนึ่งเป็นหนังสือนิยายนะครับ คุณอาเรียโต๊ะข้างๆพูดรัสเซียหวานใส่ซ่าหัวใจจะวาย <laughs> ชื่อโคตรยาว ผมเห็นเรื่องนี้มันนานมากแล้วเพื่อนผมก็ชอบเรื่องนี้กันมากๆนะครับ ผมเห็นพวกเขาแบบมาอวยนู่นอวยนี่มาป้ายยาผมเว้ย แล้วผมว่าชอบตัวละครคุณอาเรียนางเอกของเรื่องอ่ะตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นแล้วเว้ย คือผมเป็นคนที่ชอบตัวละครที่มีหัวเงินตาฟ้าไม่ก็ตาม่วงนะฮะ แล้วผมก็ชอบภาพวาดของเรื่องนี้มากๆ คือมันแบบมันน่ารัก ใช่ครับมันน่ารัก พอตัดสินใจได้ดังนั้นตอนนี้ผมก็เลยมีหนังสือของคุณอาเรียทั้ง4เล่มเลยครับ แล้วก็กะจะมาอ่านในช่วงเวลาที่พักอยู่เนี่ยแหละครับ เผื่อได้เอาเนื้อหาในนั้นเนี่ยมาทำเป็นคอนเทนต์ได้ เพราะมีอะไรน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยนะครับ ที่ได้ยินรีวิวมา ชิน เอกสารจากรัฐต้องไปจัดการไม่งั้นโดนค่าปรับหนักเลยนะเว้ย เอ็งเป็นใครเนี่ย นี่ อ๋อ3 วันต่อมา รอโคตรนานเลย เอกสารเวน สวัสดีครับทุกคนนะครับผมทีนะครับ3 วันที่ผ่านมาผมได้ไปจัดการเรื่องเอกสารแม่งจะโดนค่าปรับนะครับ ทำไมวะทำไมวันพักผ่อนของผมไม่เป็นไรครับผมจัดการเรื่องหยุมหยิมเสร็จแล้วเอกสารพวกนี้ผมจัดการเสร็จแล้วผมสามารถไปพักอ่านหนังสือได้แล้วนะครับ พักเหรอเลิก ใช่แม่ ใช่แม่ก็คิดว่าทีนต้องการพักผ่อนนะลูกนะไปเที่ยวกันลุย ฮะ4 วันผ่านไป7 วันเต็มๆไม่ได้ทำตามแผนที่วางไว้เลย เอกสารแม่พาไปเที่ยวไม่ได้อ่านอาเรียเลยจะดองน้องไม่ได้นะคือ4 วันที่ผ่านมาเนี่ยแม่ผมพานั่งสมาธิฝึกทำอาหารทำความสะอาดบ้านเลี้ยงเด็กๆพอเด็กปิดเทอมนะครับเที่ยวก็คือบิ๊กซีแถวบ้านพาไปช้อปปิ้งอะไรพวกนั้นอะแต่ก็นั่นแหละครับผมยอมได้ผมยอมแม่เสมอนะเพราะผมรักแม่แม่บอกให้ทำอะไรผมทำหมดนะครับแม่บอกให้พักผมก็พักครับผมก็ไม่ได้แตะงานจริงๆอะแหละแล้วก็ไม่ได้แตะหนังสือที่ผมอยากอ่านเลยนะครับทำไมวะแค่จะอ่านหนังสือทำไมมันต้องลำบากลำบนขนาดนี้น้องอาเรีย ไม่ได้แล้วทุกคนไม่ว่ายังไงวันนี้ผมต้องได้อ่านอาเรียเว้ยไม่งั้นผมจะไม่ได้หยุดแล้วเป็นซีสที่หลังหูวันที่7 ตุลาคมเวลา 01:00 นนะครับผมพบว่าตัวเองเป็นซีสครับซีสคืออะไรนะครับซีสเป็นก้อนเนื้อไขมันน้ำแล้วก็ของเหลวนะครับคือใครกินข้าวก็อย่าจินตนาการถึงมันเลยนะครับหรือถ้าเกิดใครอยากเห็นรูปก็ search ซีสในเน็ตได้เลยนะครับแต่ผมแนะนำว่าอย่าดีกว่านะครับถ้าใครคิดไม่ออกเนี่ยมันเป็นเหมือนตุ่ม ตุ่มใหญ่ๆครับตุ่มยุงกัดที่ใหญ่มากไม่ก็เป็นตุ่มสิวที่ใหญ่มากที่อยู่หลังหูแต่มันเป็นก้อนเว้ยมันเป็นก้อนที่ต้องเอาออกเว้ยแล้วหลังจากตื่นเนี่ยผมก็ใช้เวลาทั้งวันอยู่โรงพยาบาลเพื่อผ่าไอ้นี่ออกผมบอกไว้ก่อนนะครับที่ผมเป็นไม่ได้อันตรายขนาดนั้นนะครับผมรักษาเรียบร้อยนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ผ่ามันออกเนี่ยมันอาจจะติดเชื้อไม่ก็กลายเป็นอย่างอื่นไม่ก็อักเสบไม่ก็ลามร้ายที่สุดก็มะเร็งนะครับ แต่ชนิดของผมคือไม่อันตรายต่อชีวิตครับวางใจได้นะครับแต่อันตรายต่อกระเป๋าตังค์เนี่ยผ่าตัดโคตรแพงอะตอนนี้เสียไปเป็นหมื่นแล้วครับล้างแผลก็วันละพัน <laughs> เงินที่เก็บไว้ว่าจะเที่ยวอ่ะนั่นแหละครับผมก็เลยอดว่ายน้ำอดออกกำลังกายอดออกไปเที่ยวข้างนอกอดหมดเลยนะครับเพราะเพิ่งผ่าตัดมาแต่ผมปลอดภัยดีครับเหลือเวลาพักอีกแค่4วันผมยังไม่ได้อ่านหนังสือไม่ได้ทำตามแผนอะไรที่วางไว้เลยเพราะว่าเกิดปัญหาอะไรพวกเนี้ยทำไมชีวิตต้องมาเจออะไรอย่างนี้วะเนี่ยเช้าวันที่8หลังจากที่ผ่านเรื่องทั้งหมดมาได้รอดตายจากไอ้ก้อนเนื้อที่อยู่หลังหัวเช้าวันที่8ที่สดใสไม่มีเมฆฝนไม่มีแมวมากวนเพราะให้อาหารไปแล้วมันก็นอนหลับปุ๋ยอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยแหละเราบอกแม่บอกทุกคนในบ้านว่าขออยู่คนเดียวขอใช้เวลาส่วนตัวเพื่อพักผ่อนนะและในที่สุดผมก็ได้อ่านแล้วเว้ย อาเรียที่ผมดองไว้หลังจากที่ผมพลิกหน้าแรกมาอ่านเนี่ย ง่วงใช่ ใช่ครับง่วงมันไม่ได้อ่านหนังสือมานานมันโคตรง่วงเลยครับคือคนไม่ได้แตะหนังสือมานานอ่ะมันจะเป็นอะไรอาการประมาณนี้คือมันง่วงเว้ยแต่อยากอ่านนะดังนั้นวันนี้ผมก็เลยมีเทคนิคสำหรับคนที่ไม่ได้อ่านหนังสือมานานหรืออ่านแล้วก็ง่วงมาฝากนะครับมันมีสัปดาห์หนังสือแห่งชาตินะครับยังไงก็มาฝากไว้เผื่อใครจะไปซื้อหนังสือแล้วก็จะมาดองนะครับเราอย่าดองหนังสือกันดีกว่าทำตามนี้ครับทุกคนอย่างแรกทำสมาธิครับตั้งเป้าว่าจะอ่านแค่หน้าเดียวพอสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มนะครับสำหรับคนที่ expert แล้วเขาอาจจะเปิดเปิดเปิดไปได้เลยแต่สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มอย่างพวกเราเนี่ยแนะนำแค่ว่าอ่านหน้าเดียวพอไม่ก็อ่านแค่บรรทัดเดียวคิดแค่นั้นครับถ้าเกิดเราคิดว่าเราจะอ่านทั้งหมดเลย4เล่ม10เล่มเหนื่อยครับอ่านแค่หน้าเดียวพอแล้วมันจะไหลไปเองเว้ยอย่างที่2เตรียมน้ำเตรียมอะไรจิบไว้ตลอดเวลาเพราะว่าน้ำเนี่ยสำคัญมากนะครับถ้าเกิดไม่จิบไม่อะไรเนี่ยมันจะง่วง 3จับเวลาอันนี้คือที่สุดแล้วนะสำหรับใครที่แบบว่าทำไม่ได้จริงๆอ่ะจับเวลาเลยเว้ยจับเวลา25นาทีพัก5นาทีนะครับ25นาทีนี้มีกฎอยู่ง่ายๆก็คือไม่จับมือถือไม่มองจอคอมอะไรพวกนี้เลยนะครับถ้าเกิดเปิดเพลงเนี่ยต้องไม่เปิดเพลงภาษาตัวเองอ่ะเปิดเพลงภาษาต่างประเทศเปิดเพลงที่มันฟังไม่รู้เรื่องอ่ะเปิดเพลงที่มันคลอๆอย่าร็อกเกินไปอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ทำอย่างนี้วนๆไป25นาทีแล้วก็พัก5นาที5นาทีนี้ก็หยุดทำนู่นทำนี่นะครับไปห้องน้ำให้เวลาตัวเองอะไรเงี้ยผมทำอย่างนี้กับนิยายที่ผมอ่านครับผมยอมรับว่าผมอยากจะอ่านคุณอาเรียขนาดไหนแต่สิ่งล่อตาล่อใจสมัยนี้มันเยอะมากนะครับเกมงานคลิปนู่นนี่ดราม่าเรื่องเครียดๆอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดนะครับทำให้เวลาอ่านหนังสือเนี่ยไม่ได้อ่านสักทีเว้ยแต่ถ้าเกิดเราตั้งใจว่าเราจะอ่านจริงๆเราก็อ่านได้ครับผมเริ่มจากการที่ชอบหน้าปกก่อนใช่ไหมเรื่องเนี้ยแล้วผมก็เริ่มชอบเนื้อหาเขาแล้วผมก็ชอบไปเรื่อยๆผมชอบภาพข้างในผมเริ่มอ่านไปทีละหน้าทีละหน้าพอครบ25นาทีผมก็หยุด แล้วก็อ่านต่ออีก25นาทีวนๆไปไม่ต้องพยายามอะไรเยอะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะจับเวลาเนี่ยจับเวลาเล่นๆไม่ต้องคิดถึงเวลาด้วยซ้ำเลยก็ได้นะฮะแล้วพอสักพักอ่ะพอเครื่องมันติดอ่ะมันก็สนุกเว้ยไม่ต้องจับเวลาแล้วทีเนี้ยผมปล่อยวางทั้งเรื่องงานเรื่องเครียดๆเพื่อโมเมนต์นี้แหละครับมันเป็นช่วงเวลาของความสบายใจที่ได้อ่านหนังสืออ่ะมันเป็นเวลาของความสงบนะครับแล้วผมก็อ่านจนจบเล่มหนึ่งภายในเวลาแป๊บเดียวแต่จริงๆอาจจะนานก็ได้แต่ผมไม่รู้นะว่าผมใช้เวลาเท่าไหร่เพราะว่าหลังๆผมอ่านจนไม่ได้ดูเวลาแล้วนะครับแล้วพอถึงจุดนี้ผมก็บอกทุกคนได้ละมั้งจริงๆถ้าเกิดหลายคนไปดูที่ข้างล่างเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วนะครับคลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดย Phoenix นะครับเพื่อให้ผมมารีวิวหนังสือเรื่องคุณอาเรียเนี่ยแหละครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบทุกเรื่องของที่นี่อยู่แล้วนะครับพอเขาเสนอดีลมาให้ผมรีวิวหนังสือพร้อมกับทำคอนเทนต์ตัวเองไปด้วยก็ได้แบบพูดอย่างนี้เลยก็ได้ถึงมันจะเป็นวันหยุดที่ผมกะมาหยุดเนี่ยแต่ผมก็ไม่ปฏิเสธครับเพราะผมอยากทำจริงๆนี่เป็นงานที่ผมชอบนะครับผมชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วแล้วผมก็ชอบคุณอาเรียด้วยแต่ก็อย่างที่เล่าไปอ่ะทุกคนผมผ่านเรื่องมาเยอะมากใน10กว่าวันที่ผ่านมานะครับมันเป็นวันหยุดที่ผมไม่ได้หยุดเลยสุดยอดเลยครับแต่อย่างน้อยผมก็ได้อ่านคุณอาเรียครับคุณอาเรียหรืออาริสะนักเรียนชั้นปี2ลูกครึ่งญี่ปุ่นรัสเซียสอบเข้ามาได้อันดับที่1ของโรงเรียนเซเรชื่อดังนะครับเธอเป็นคนจริงจังเพื่อนน้อยแต่ก็โดนตามจีบตลอดเพราะว่าเธอมีหน้าตาที่น่ารักแถมดูแลตัวเองอยู่ตลอดแม้เธอจะปฏิเสธทุกคนที่เข้ามาหาเธอเลยก็ตามก็เลยได้รับฉายาว่าเป็นองค์หญิงผู้สันโดษกับพระเอกคุเซะคุเซะเนี่ยเป็นหนุ่มที่นั่งข้างๆนะครับไอ้หนุ่มเนี่ยมันโดนคุณอาเรียบ่นใส่ทุกวันจนทุกคนในห้องเนี่ยเห็นภาพนี้จนชินตาแล้วนะครับเพราะคุณอาเรียเนี่ยเป็นคนที่จริงจังแต่พระเอกของเราเนี่ยเป็นคนที่ขี้เกียจปวกเปียกชอบลืมของลืมหนังสือนู่นนี่ทำอะไรก็ทำไปงั้นๆนะครับจนทำให้คุณอาเรียเนี่ยหงุดหงิดแล้วก็บ่นออกมาให้ฟังอยู่เสมอแต่จะมีคำบ่นหนึ่งที่มันทั้งจั๊กจี้แล้วก็เป็นคำที่ทำให้แปลกใจว่าเขาพูดออกมาทำไมเนี่ยนั่นก็คือคำภาษารัสเซียครับ
Ну обратите внимание и на меня.
เธอชอบพูดตบท้ายใส่พระเอกตลอดด้วยน้ำเสียงเหมือนก่นด่าแต่ที่จริงแล้วมันเป็นคำหวานๆต่างหากเช่นคำว่า น่ารักทำตัวเท่ก็เท่ได้แท้ๆ หันมามองหน่อยสิ นายคือรางวัลของฉันเลยนะ สนใจกันหน่อยสิแต่ไม่ใช่น้ำเสียงนี้นะครับคำหวานๆคำหวานๆอะไรพวกนี้แหละแต่เสียงเป็นคนละทิศเลยเว้ยอารมณ์เสียงมันจะประมาณนี้น่ารักทำตัวเท่ก็เท่ได้แท้ๆหันมามองหน่อยสินายคือรางวัลของฉันเลยนะ สนใจกันหน่อยสิใครฟังรัสเซียไม่ออกก็คงคิดว่าคุณอาเรียเนี่ยด่าคุเซะมันซะแล้วนะครับแต่คุเซะพระเอกของเรามันฟังออกว่ะมันฟังออกไม่พอแถมมันเข้าใจภาษารัสเซียในระดับเจ้าของภาษาเลยเว้ยดังนั้นเวลาคุณอาเรียจะพูดอะไรออกมาเนี่ยพระเอกมันฟังออกหมดแถมคุณอาเรียก็ไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังพูดหวานๆใส่พ่อหนุ่มคนนี้อยู่นะดังนั้นมันก็เลยเกิดเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักแบบเขาไม่รู้ตัวแล้วชอบพูดแบบหลุดรัสเซียมาให้ชวนอมยิ้มตลอดทั้งเล่มอ่ะแถมมันมีอะไรที่น่าค้นหาตลอดเลยเว้ยแล้วช่วงแรกๆที่อ่านเนี่ยทุกคนจะงงว่าในเล่มเนี่ยเขาจะเรียกคุณอาเรียว่าอาริสะนะครับในการบรรยายทุกคนก็จะงงทำไมไม่เรียกอาเรียนะครับคืออาริสามิฮารอฟนาคุโจเนี่ยคือชื่อจริงของเขาเว้ยแต่อาเรียเป็นชื่อเล่นเหมือนคนไทยเราแหละที่มีชื่อจริงชื่อเล่นนะครับน้องอาริสะก็มีชื่อเล่นว่าอาเรียนะครับ แถมชื่อนี้มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะเรียกได้นะครับแล้วพระเอกก็เป็นหนึ่งในนั้นจริงๆมันก็เรียกได้ทุกคนนั่นแหละน้องก็ไม่ได้ห้ามอะไรนะครับแค่ไม่มีใครกล้าเรียกอาเรียเท่านั้นเองเรื่องนี้เขียนมาน่ารักย่อยง่ายอ่านเพื่อฮิวใจเลยล่ะไม่แปลกใจเท่าไหร่นะครับที่เรื่องนี้จะขายดีมากๆนี่ผมขอยกเหตุการณ์หนึ่งที่ผมชอบเกือบที่สุดในเรื่องนะครับมันจะมีฉากหนึ่งที่คุณอาเรียกับยูกิเพื่อนสมัยเด็กของพระเอกนะครับแล้วก็พระเอกเนี่ยต้องมาเก็บห้องอะไรสักอย่างหนึ่งยูกิเขาอ่ะเป็นสภานักเรียนนะครับก็ขอร้องให้คุเซเนี่ยมาช่วยอะไรหน่อยเพราะว่ามีของหนักให้ผู้หญิงมายกก็ยังไงอยู่พระเอกก็ใจอ่อนนะครับมาช่วยก็ได้แล้วพระเอกกับยูกิเนี่ยก็สนิทกันมากเลยนะครับก็คุยกันเล่นกันโดยไม่สนใจคุณอาเรียเลยแล้วคุณอาเรียก็เกิดหึงขึ้นมางอนไอ้คุเซมันขึ้นมาเว้ยเลยแสดงท่าทางที่น้อยใจออกมานะครับพอเก็บของไปสักพักพวกนั้นไม่พูดอะไรเนี่ยห้องมันก็เงียบใช่ไหมคุเซก็ทำงานไปเรื่อยๆยูกิก็ทำงานไปเรื่อยๆแล้วจู่ๆคุณอาเรียก็พูดขึ้นมาว่า สนใจฉันหน่อยสิ คำบรรยายบอกว่า critical hit ฟาดมาที่กลางใจของคุเซอย่างจังแล้ว คุเซมันก็คิดว่าเธอคิดว่าไม่มีใครฟังเธอออกแล้วเธอจะพูดอะไรก็ได้หรือไงเขามันจะกระจี้คิดภาพนะคุณอาเรียกำลังหันหลังให้พวกพระเอกอยู่นะเก็บของเก็บอะไรของเธอไปเรื่อยแหละแล้วเธอก็ร้องเพลงประมาณนี้เว้ย สนใจฉันหน่อยนะสนใจฉันหน่อยสินะนะนะสนใจหน่อยนะ อะไรพวกเนี้ยแต่มันเป็นภาษารัสเซียซึ่งไม่มีใครในห้องฟังออกยกเว้นคุเซใช่ไหมแล้วพระเอกมันก็คิดว่านี่เธอคิดอะไรถึงพูดแบบนั้นออกมาไม่อายบ้างหรือไงก็แน่แหละก็คนนึกว่าเองฟังเขาไม่รู้เรื่องนี่หว่าแล้วพอคุณอาเรียร้องไปเรื่อยๆเนี่ยยูกิก็หันมาถามคุณอาเรียว่าเรียกเขาหรือเปล่า คุณอาเรียก็เลยตอบยูกิว่าขอโทษค่ะแค่ร้องเพลงน่ะจากนั้นเขาก็พูดรัสเซียเว้ยไม่ใช่เธอซะหน่อยตอนแรกพระเอกมันก็คิดนะว่าคุณอาเรียหมายถึงยูกิอะแหละไม่ก็ร้องเพลงเฉยๆไม่ได้มาเรียกร้องให้เขาสนใจหรอกแต่ตอนนี้แน่ใจละหมายถึงเรานี่หว่านั่นแหละไอ้พระเอกเอ้ยแล้วพระเอกมันก็กวนๆใส่คุณอาเรียนะครับด้วยการถามว่าชื่อเพลงที่ร้องน่ะชื่ออะไรคุณอาเรียก็เงียบไปสักพักแล้วก็ตอบมาว่า ชื่อ ความรู้สึกที่ส่งไปไม่ถึง <laughs> คุณเสกก็อมยิ้มแล้วก็แบบผมก็อมยิ้มผมแบบน่ารักมันคือความคลั่งรักฉบับรัสเซียเหรอเนี่ยผมแบบโคตรชอบอะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะมันอบอุ่นใจมันคือความเข้ากันอ่ะมันคือความเข้ากันของทั้งสองคนคุเซก็เป็นคนเฉยๆเล่นๆใช่ไหมแต่เวลาเขาจะทำอะไรจริงจังเขาทำได้นะคุณอาเรียก็เป็นคนที่จริงจังแล้วพอเจอคนที่เป็น safe zone ให้เขาได้มันก็ทำให้ใจคุณอาเรียเนี่ยเกิดความรู้สึกปลอดภัยประมาณว่ากับคนนี้เราจะเป็นตัวเองได้เสมอกับเขาเนี่ยเราสามารถเป็นสิ่งที่เราต้องการได้ไม่ต้องมาปิดบังอะไรไม่ต้องมาพยายามอะไรให้เหนื่อยอยู่กับเขามันทำให้เรารู้สึกสบายใจอะไรอย่างเงี้ยคุณอาเรียขายดีมากๆนะครับจนมี VTuber มาโปรโมทของตัวเองเลยใช่ครับเขามี VTuber ด้วยนะแถมนักพากย์ที่มาให้เสียงเนี่ยยังเป็นนักพากย์สายรัสเซียเลยด้วยครับนี่ครับลองไปฟังกันดู
Ах ты глупый пес!
ありがとうございます。久世君。
นั่นแหละฮะ แล้วเร็วๆนี้จะมีมังงะออกมาด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดกระแสมันดีจัดๆเนี่ยก็จะมีอนิเมะ แต่ผมมั่นใจว่ามีแน่นอน เพราะงั้นรอชมกันเลยนะครับ ขอสตูดิโอดีๆเด้อ นิยายเรื่องนี้อ่านง่ายมากๆเลยครับ เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มอ่านนิยายมากๆ ผู้เขียนเขาจะอธิบายแบบง่ายๆว่าใครกำลังพูด ใครกำลังทำอะไรอยู่ ใช้คำไม่งง แปลได้น่ารักเข้าใจง่าย ผมที่ไม่ค่อยอ่านแนวนี้ยังชอบมากๆเลยนะ ปกติผมอ่านแต่แนวยากๆ แนวการเงินอะไรพวกเนี้ย ผมชอบจริงๆนะ ไม่เชื่อลองไปส่องทวิตผมได้นะ ผมกดไลค์รูปของคุณอาเรียไว้โคตรเยอะ คุณอาเรียน่ารักมาก และสำหรับใครที่อยากไปซื้อนิยายของคุณอาเรีย ตอนนี้มีอยู่ 4 เล่มนะครับ สามารถไปซื้อได้ที่เว็บ phoenixnext.com ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเขาก็ไม่ได้มีการ์ตูนแค่นี้นะ เห็นทางทีมแจ้งมาว่ามีทั้งหมด 341 เรื่องเลย แล้วถ้าเกิดใครอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับการ์ตูนอนิเมะอะไรพวกนี้ก็เว็บนี้จบครบเลยครับ แถมให้อีกหน่อยนะฮะ งานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ 27 นะครับ ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ วันที่ 12 ถึงวันที่ 23 ตุลาคม เวลา 10 โมงถึง 3 ทุ่ม ขอเชิญทุกคนไปถ่ายรูปสแตนดี้ 1:1 ของคุณอาเรียได้ที่บูธ O42 หรือ O42 นะครับ ที่บูธฟินิกซ์ได้เลยครับ บูธเขานั่นแหละฮะ บูธใหญ่ๆ อันนั้นแหละครับ สีน้ำเงินน้ำเงินอะดูไม่ยากเลยครับ ผมว่าจะไปถ่ายคุณอาเรียด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ว่าจะไปสอยของคุณอาเรียเพิ่มเติมซะหน่อย เห็นเขาว่ามีเซต limited อะไรพวกนี้ แล้วก็มีของแถมเป็นโปสการ์ดด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันที่งานนะครับ ถ้าเกิดหาผมเจอนะ ใครไปก็อย่าลืมถ่ายรูปมาด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่มาแชร์ประสบการณ์ด้วยกันนะครับ ผม TeenMu โอยาสมินาไซ เจอกัน